สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในสวนสัตว์ของพี่เกรซหรือว่า zoo tycoon สาม นี่ดูมาสคอตซะก่อนอย่างเท่มีท่าเต้นด้วย โอ้โห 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 เป็นไงล่ะ <laughs> เป็นไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ตาเหล่ด้วย โอ้โห อย่างเท่เลย เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวน้องแรดกันดีกว่า เราเข้าไปใน อุ๊ย เอาแล้ว อยู่สองตัวนะคะทุกคนค่ะ อย่างเท่ ดูหน้าน้องก่อน น้องเป็นมิตรเปล่า โอเค น้องไม่ดุร้าย เฮ้ย น้องอารมณ์ดี โอเค แล้ววิ่งหูขนตางอนตัวเมียแน่นอน แล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ตัวผู้แน่นอนเลยเนี่ย อารมณ์ดีเหมือนกัน เออ อุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยเข้าใกล้ขนาดนี้น้องไม่ดุเลย ในน้ำมีอะไร น้องเล่นน้ำได้ด้วยนะ พี่เกดทำน้ำให้ได้ด้วยเนี่ย แล้วก็แบบว่าเนี่ยเล่นของเล่นได้นะไหม เราก็สามารถโยนของเล่น โยนของเล่นได้ไหม น้องก็สามารถแบบว่าเอาของเล่นมาเล่นแล้วก็เตะของเล่นได้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำให้น้องก่อน น้ำเหมือนจะหมด โอเค เติมน้ำเรียบร้อย อุ้ยน่ารักจังเลย อุ้ยพอเติมปุ๊บมากินเลยเหรอ เวอร์มาก ไม่ใช่ โถทำให้ผิดหวัง <laughs> เอ็นดู กินปะกินปะเฮ้ย กินเลย พอเติมให้ปุ๊บกินน้ำเลย น่ารักขนาดนี้ นี่โหท่ากินน้ำอย่างเท่อะ